สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันนะคะโดยบอสรุ่งเบลลีสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเจ็ดลักษณะของคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีค่ะซึ่งในคราวที่แล้วเราพูดถึงในเรื่องของสุขภาพทางกายไปแล้วนะคะวันนี้เรามาดูกันค่ะว่าสุขภาพทางจิตที่ดีนั้นมีลักษณะอะไรบ้างนะคะลักษณะที่หนึ่งค่ะก็คือเป็นคนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงค่ะนั่นหมายความว่าคนที่มีร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยคือโดยปกติร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยจะเป็นของคู่กันนะคะเมื่อเราเป็นคนที่มีสุขภาพทางกายดีเนี่ยจิตใจก็ย่อมทำให้จิตใจเนี่ยดีตามไปด้วยนะคะเหมือนเอ่อมีคำพูดที่ว่าจิตแจ่มใสเนี่ยมันจะต้องอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงดังนั้นนะถ้าเราเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยก็แน่นอนว่าเราก็มีสุขภาพจิตที่ดีได้แล้วก็เอ่ออยากบอกว่าอันนี้มันเป็นข้อแรกค่ะที่จะช่วยทำให้สุขภาพจิตเราดีได้ค่ะแล้วข้อที่สองนะคะก็คือนะคะเป็นคนที่มีความรักในตัวเองแล้วก็ผู้ผู้อื่นค่ะเพื่อนๆคะคนที่มีสุขภาพทางจิตดีส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นคนที่มีความรักในตนเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะโดยเฉพาะจะมีความพึงพอใจในตนเองนะคะและก็มีความรักในตัวผู้อื่นไปพร้อมๆกันด้วยดังนั้นนะคะ ในข้อที่สองเนี่ยค่ะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าเรามีสุขภาพจิตที่ดีค่ะแล้วข้อที่สามค่ะ ลักษณะของคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีก็คือเป็นคนที่ยอมรับแล้วก็สามารถเผชิญกับความเป็นจริงในชีวิตได้นะคะแล้วก็เข้าใจว่าชีวิตของเรานั้นมีทั้งความสุขแล้วก็ทุกข์มีทั้งความสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะคะมีทั้งการได้มาแล้วก็เสียไปนะคะแล้วก็จริงๆนะคะมีมีทั้งความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวอันนี้มันเป็นของคู่กันซึ่งถ้าคนที่มีสุขภาพจิตดีเนี่ยจะเข้าใจในกฎข้อนี้เป็นอย่างดีแล้วก็ยอมรับได้ค่ะอันนี้คือสิ่งที่บ่งบอกว่าเรามีสุขภาพจิตที่ดีหรือไม่นะคะและลักษณะต่อไปลักษณะที่สี่ก็คือ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองค่ะเป็นคนที่กล้าตัดสินใจทั้งในเรื่องเล็กแล้วก็เรื่องใหญ่นะคะพยายามพึ่งตนเองมากกว่าที่จะพึ่งพาคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นคนกล้าคิดกล้าทำค่ะในสิ่งที่ใหม่ๆเมื่อเห็นว่าถูกต้องดังนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่จะบอกว่าเอ่อเรามีสุขภาพที่จิตสุขภาพจิตที่ดีหรือไม่ก็คือการเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนั่นเองนะคะอันนี้คือลักษณะที่สี่ค่ะและลักษณะที่ห้าลักษณะต่อไปก็คือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งจริงๆอยากบอกว่าคนที่มี สุขภาพจิตที่ดีมักจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ ก็คือรู้จักภาระหน้าที่ของตัวเองนะคะ ไม่ปัดความรับผิดชอบไปให้ผู้อื่นค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ลักษณะที่หกของคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีก็คือเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นค่ะ หมายความว่าเป็นคนที่รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวนะคะ ผ่อนหนักผ่อนเบา แล้วก็ไม่ไม่ตึงเกินไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆก็คือเป็นคนที่ กล้ายืนยันในสิ่งที่ถูกต้องค่ะเพื่อนๆนะคะ และสุดท้ายค่ะ ลักษณะสุดท้ายของคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีก็คือ เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะ เพราะว่าคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก ดังนั้นนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะนะคะ อันนี้คือเจ็ดลักษณะของคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ก็พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ